พบกันในบทที่ เจ็ด นะครับ เรื่องความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ SEO นะครับ SEO ย่อมาจาก Search Engine Optimization นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือการปรับแต่งเว็บไซต์ให้ง่ายต่อการค้นหานั่นเอง ซึ่ง Search Engine ในปัจจุบันนะครับ มีอยู่หลายเจ้ามากเลย ไม่ว่าจะเป็น Google Yahoo Baidu แล้วก็ Search Engine อื่นๆนะครับ แต่ในการทำ SEO ในครั้งนี้ผมจะเน้นที่เว็บไซต์ Google นะครับ เนื่องจากเป็นเว็บที่มีคนใช้มากที่สุดในโลกนะครับ เกือบๆจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นแหละนะครับสำหรับ SEO ทำไปเพื่ออะไรนะครับ ก็คือการทำ SEO เนี่ยเป็นการทำให้อันดับเว็บไซต์ของเราเนี่ยครับโชว์บนหน้า Search Engine เป็นอันดับแรกๆ หรืออันดับต้นๆนะครับ เมื่อเว็บไซต์เราเนี่ยติด SEO หรือติด Search Engine อันดับแรกๆเนี่ยโอกาสที่คนจะเข้าเว็บไซต์เรามากไหมครับ ก็มากขึ้นนั่นเอง โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ จากที่ผมได้ทำบล็อกเรื่องเบอร์มือถือนำโชคไป ผมเอา keyword นี้มา search บน Google นะครับคำว่าเบอร์มือถือนำโชคจะเห็นได้ว่ามี สอง เว็บไซต์ที่เป็นอันดับ หนึ่ง และอันดับ สอง นะครับ ก็คือเว็บสมเจตและเว็บเบอร์เทพนะครับ สอง เว็บนี้จะเห็นคำว่า ad ขึ้นต้นนะครับ ad ขึ้นต้น หมายความว่า สอง เว็บไซต์นี้จะต้องจ่ายเงินให้กับ Google เพื่อที่เว็บไซต์ของเขาจะได้มาโชว์ในอันดับที่ หนึ่ง และอันดับที่ สอง แต่สำหรับอันดับที่ สาม นะครับ ไม่มีคำว่า ad ขึ้นต้นก็คือเว็บเบอร์ทองสุข ดอท คอม เนี่ย หมายความว่าเขาทำ SEO หรือว่า SEO ของเว็บไซต์เนี่ยทำให้เขามาอยู่อันดับต้นๆได้ จะเห็นได้ว่าเบอร์ทองสุขเนี่ยครับเว็บไซต์เบอร์ทองสุขเนี่ยโอกาสที่คนจะเข้าไปเว็บไซต์เขาเยอะรองลงมาจากเว็บที่เสียเงิน ซึ่งเขาไม่จำเป็นจะต้องเสียเงิน ซึ่งนี่แหละครับคือประโยชน์ของ SEO คือไม่จำเป็นจะต้องเสียเงิน แต่สามารถเพิ่มผู้ชมเว็บไซต์ และเป็นผู้ชมที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเรา คนที่จะ search คำว่าเบอร์มือถือนำโชค ก็คือคนที่ต้องการซื้อเบอร์ หรือคนที่ต้องการหาข้อมูล ซึ่งพอคนที่ต้องการหาข้อมูลแล้วบล็อกเราที่เป็นบล็อกเกี่ยวกับเรื่องเบอร์มือถือนำโชค ปรากฏอยู่ในนี้แล้วคนเข้าไปดูข้อมูล โอกาสที่คนจะคลิกโฆษณาในเว็บไซต์เราก็เพิ่มมากขึ้น รายได้เราก็มากขึ้น ดังนั้น SEO จึงถือเป็นหัวใจสำคัญหรือหัวใจหลักในการโปรโมทบล็อกหรือเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับสำหรับพื้นฐานของ SEO หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจแล้วนะครับ เดี๋ยวในส่วนของบทถัดไปบทที่ แปด นะครับ ก็จะเป็นเรื่องการทำ SEO for Blogger นะครับ หลายๆคนทำคอนเทนต์ทำบล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่รู้จะโปรโมทยังไง บทต่อไปอย่าลืมตั้งใจฟังนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ